ไปครับผมเทื่อแรกกับการเปิดฟรี คาริม Banzema สิมาให้บ่ครับผมเทื่อแรกกับการเปิดฟรี 5 ดาวมาก่อนเลย 5 ดาว โอ้โห เปิดฟรี 5 ดาวอยู่ครับ เอาละครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาเบิ่งทุกคนครับ วันนี้เฮานี่ก็จะมาเปิดตามล่า Banzema กันเนาะครับผม ตัวเดียวหลักๆเลยครับ ในแพ็คก็คือ Banzema ครับผม ไปครับผม มาลุ้นกันว่าเฮาอันสิเปิดได้หรือบ่ Banzema ไปครับผมเทื่อแรกกับการเปิดฟรี คาริม Banzema สิมาให้บ่ครับผมเทื่อแรกกับการเปิดฟรี 5 ดาวมาก่อนเลย 5 ดาว โอ้โห เปิดฟรี 5 ดาวอยู่ครับ ผู้ใดบ่นี่ เบอร์ 23 เป็นแบ็คเนาะครับผม เปิดแรก เปิดฟรีเทื่อแรกได้ 5 ดาวมาก็ยังโอเคอยู่ครับผม แต่ว่าตัวหลักๆเข้าเลยครับผม Banzema บ่ฮู้ว่าสิเปิดได้หรือบ่ มาเนี่ยครับผม เป้าหมายเดียว เป้าหมายเดียว เป้าหมายหลัก เปิดเทื่อที่ 2ครับผม ไป ต้องมาแล้วครับผม Banzema 5 ดาวมาก่อนเลย ลีกของสเปน 5 ดาว ลีกอิตาลีครับผม โอ้โห เบอร์ 7 เป็นกองกลางครับผม โอ้ย เปิดไปแล้วสองเทื่อ ยังดีที่ว่าได้เป็นโต 5 ดาว เปิดเทื่อที่ 3ครับผม Banzema สิมาให้บ่ ไป ขอเถอะนะ Banzema 5 ดาว ลีกสเปนมา ลีกอิตาลีอีกแล้ว โอ้โห 5 ดาว เบอร์ 17ครับผม เลเอา โอ้ย สิเอา Banzema โอ้โห ราฟาเอล เลเอาครับผม เปิดเทื่อที่ 3 เอาล่ะครับผม ตอนนี้เหลือแค่เทื่อสุดท้ายครับผม โอ้โห Banzema ผม สิมาให้บ่ ร่างนี่คือคงสิสุดๆอยู่ครับ ตัน100เลยละมั้งนี่ ไป มาแน่เถาะ เปิดเทื่อสุดท้ายแล้วนี่ มาให้แน่ ลีกสเปน5ดาว Banzema เบอร์9มา เทื่อสุดท้ายแล้ว ลีก อิตาลีอีกแล้ว จบครับผม Banzema ผมบ่มา โอ้โห ลีกอันเดียวมาตั้ง3ตัว โอ้โห จบเลยครับผม ผิดหวัง เอาละครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งทุกคนครับผม เอาไว้พ้อกันพาร์ทหน้าครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
Out of my nightmares, standing right there.